ตอนนี้เราอยู่ที่งานอะไร
ตอนนี้เราอยู่ที่งานครบรอบ แปดสิบแปด ปีกองทัพอากาศครับ ที่ดอนเมือง
แล้วเขามีจัดอะไรใครมาอะไรยังไงบ้างเนี่ย
ก็เมื่อวานในหลวงเสด็จครับ วันนี้ เป็นเป็นของ อะไรอะพวก ประชาชนทั่วไป รอบประชาชนทั่วไป อันนี้คือ tanker ของสิงคโปร์ อันนี้คือ tanker ของสหรัฐ
Tanker แปลว่าอะไร
คือเครื่องบินเติมน้ำมันทางอากาศ
แล้วตรงนู้นคือที่เขาจะตรงนู้น
ที่นี่มันมีหางหางเห็นไหม หางโผล่มาตรงก้นเป็นตัวเติมน้ำมันตัวเติมน้ำมัน
บูม เขาเรียกว่าบูมใช่ไหม แล้วแล้วตรงนู้นน่ะ ตรงที่มันเป็นนั่นคือเขาจะบินโชว์เหรอพวกนั้นอ่ะ
ใช่ ตรงนั้นพวกเครื่องบินโชว์นั้นของ เอฟ สิบหก ของเรากับ Gripen สิบหก กับ Gripen เข้าไปบินค้นหานักบินที่ตก ไอ้ตัวเนี้ยเป็นที่ขาย
ทำไมจะต้อง
อ่า
แค่ใช้ค้นหา
ใช้ค้นหาช่วยชีวิต
ช่วยชีวิตด้วย มันต่างกับเฮลิคอปเตอร์อันอื่นยังไง
ก็ ก็ หนึ่งอุปกรณ์ค้นหาช่วยชีวิตมันประกอบด้วยหลายอย่าง มีตัว winch สำหรับดึงคนขึ้น มีเจ้าหน้าที่ที่โดดลงไปได้ มันมีแรงพอที่ยกของขึ้นมาได้ อันนี้มีติด ไอ อาร์ จรวด detector เลยนะ missile detector ที่ขาย อันเนี้ย Black Hawk
เป็นเครื่องอะไรมา
เครื่องตามเสด็จในขบวนพระราชพาหนะ
ก็
ต่อไปเราจะพาไปดูเครื่องของสิงคโปร์ ด้านนี้เป็นเครื่อง ตรงนี้เป็นเครื่องไทยนะ ตรงนั้นเป็นเครื่องสิงคโปร์แล้ว เริ่มตั้งแต่ลำใหญ่มานั่นแหละก็คือเครื่องของสิงคโปร์
อ่ะบอกเลย
รุ่น Conformal Fuel Tank ก็ทำให้
เร็วเลยนี่
ใช่ ตรงนั้นน่ะ ตรงโหมกเนี่ย มันทำให้น้ำมันเยอะขึ้น บินได้ไกลขึ้น แล้วก็ เขาใช้มานานแล้ว อีกหน่อยเขาอาจจะโละมาให้เรา ข้างล่าง ข้างล่าง ตรงข้างล่าง ตรง ตรงล้อ พกอะไรเต็มไปหมดอะ ไอ้เทาๆข้างล่าง
เนี่ยเหรอ
เออเขาเรียก targeting pod targeting pod มันจะเป็น Lightning Lightning
ผู้แอร์เชียขึ้นก่อน
สิบห้า เอส แต่ว่ามันเป็นสิงคโปร์ ส่วนใหญ่พอ ประเทศไหนอัปเกรดให้มันเป็นต่างหากของมันก็จะเรียก ตัวนั้น มีตัวย่อของประเทศติดอยู่ เอฟ สิบหก เอส ของสิงคโปร์ เอฟ สิบห้า เอส ของสิงคโปร์ เอฟ สิบห้า ไอ เป็นของอิสราเอล เอฟ สิบหก ไอ เป็นของอิสราเอล สมมติเราได้ เอฟ สิบ เอฟ สิบหก ใหม่ของเรามา เราอัพนู่นนี่นั่นไม่เหมือน ไม่เหมือน ไม่เหมือน standard อ่ะ มันก็กลายเป็น เอฟ สิบหก ที Thailand เหมือน เอฟ ห้า ที Thailand เนี่ย มีประเทศเดียวที่ใช้ Airborne Early Warning คือเครื่องบินซึ่งตรวจการไปข้างหน้า เรดาร์มันแรงกว่าเครื่องบินขับไล่เขาจะควบคุมภาพ Air Picture ทั้งหมดที่มีในบริเวณนั้นเพื่อให้อากาศยานเข้าไปสกัดกั้นเครื่องบินอื่นๆ ซึ่งเครื่องบินขับไล่เรดาร์มันเล็ก มันไปได้ใกล้กว่า อย่างเงี้ยสมมติอย่างเงี้ยสี่ร้อยกิโล F เอฟ สิบหก อะไรนี้อาจจะได้สักร้อยกว่ากิโลสมมุตินะ ไอเนี้ยจะไกลมาก ไปในอ่าวไทยก็เห็นหมด เป็นเหมือนเรดาร์เคลื่อนที่บนเครื่องบินเขาเรียก Airborne Early Warning เป็นสายอากาศเรดาร์อันนี้คือเครื่องบินของซาบสวีเดนซื้อมาพร้อมกับกริปเพน ซี ดี รอบที่แล้ว ปัจจุบันยังใช้งานอยู่แล้วก็กำลังอัพอัปเกรดเรดาร์อยู่ ของของอเมริกามันมีโดมข้างบนเห็นไหมหลังสงครามโลกมานาน เรียก Alpha Jet เป็นเครื่องเครื่องบินที่เยอรมันฝรั่งเศส อังกฤษอะไรเนี้ยเอ้ยอังกฤษไม่เกี่ยวมั้งเยอรมันฝรั่งเศส ร่วมกันสร้างของบริษัทอะดัสโซ เอ็ม บี ดี เอ มั้ง
ให้ดูอะไร
AMRAAM เป็นสองอันที่ high technology มาก ก็คือปลายปีกอะเป็น
ไหน
IRIS-T ปกติถ้าเครื่องบินสหรัฐอะมันจะติด Sidewinder ปลายปีกอะ IRIS-T มันควบคุมด้วยหมวกได้ใช้หมวกควบคุมได้ ส่วนในข้างล่างเนี่ยเป็น AMRAAM เพิ่งเคยเห็นนะ
ข้างล่างไหน ที่หัวขาวเนี่ยเหรอ
จรวดอะเออจรวดเนี่ย เป็น AMRAAM ซึ่งสหรัฐเพิ่งปล่อยให้เราได้ไม่นานนี้ มันไกลเป็นควบคุมด้วยเรดาร์ อันนี้ควบคุมด้วยนำวิถีด้วยความร้อน ไอ อาร์ แล้วมี pod pod เดียวกันกับ เอฟ สิบหก เห็นไหม ข้างล่าง มันใช้โจมตีภาคพื้นเป็น laser targeting ติดอยู่ข้างล่าง ข้างล่างเป็นดอกแคกไอ้ที่หัวขาวๆนี่คือ AMRAAM เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน มีจีนมาดูด้วยเขามาเปิดให้ดู มันไม่ต้องการให้เรดาร์ตรวจจับมันได้ดูมนไปหมด มีเหลี่ยมน้อยนิด หลังรู้เลยการ ล็อก Lockheed มันคือ Lockheed Martin ใช่ไหม Lockheed Martin เอฟ สามสิบห้า Lightning ทู ฝูงบินผาดแผงของอินเดียนะ ชื่ออะไรก็ไม่รู้อะไตยันยันสกัดยันอะไร แปลว่าพระอาทิตย์ เหมือนญี่ปุ่นนะสักอาซากยะ <laughs> เรากำลังจะพาไปดูหมู่บินผาดแผงของอินเดียที่ส่งมาเป็นตัวแทนของอินเดียนะ คือ
พระอาทิตย์
ฝูงบินสุริยาคิรัน แปลว่าพระอาทิตย์
เหมือนสุริยะเลยอ่ะเหมือนคำว่าสุริยะ
เดินไปเดินไปดู ตรงตรงหางเป็นรูปพระอาทิตย์แล้วก็เป็นแสงเฉดของแสงออกมาทั่วลำ
ดูเหมือนนะดูเหมือนนะญี่ปุ่นใน World War Two
เป็นเป็นเครื่องบินตระกูลฮอคของอังกฤษ
แปลว่าว่า
ตอนแรกไทยว่าจะซื้อแล้วนะฮอคเนี่ยเรากำลังจะเดินไปเครื่องบินของกองทัพอากาศนี้เป็น ที ห้าสิบ ชื่อ Dragonfly เป็นเครื่องฝึกขับไล่ของเกาหลีที่ขายให้เรา แต่ว่าเราไป modify ใหม่ เป็นเครื่องขับไล่แหละ แต่ว่าเราคุณสมบัติการขับไล่ มันเลยกลายเป็น ที ห้าสิบ
กำลังใจสำคัญให้กับพวกเรา
มันมันเลยกลายเป็นบิน ขับไล่ระดับหนึ่งอ่ะนี่ติดจรวดได้เห็นไหมเครื่องฝึกแต่ว่าติดจรวดได้
ข้าราชการกองทัพ
มีมีที่น่าภูมิใจเป็น ที เอช สองอันคือ ที ห้าสิบ กับข้างหน้าเป็น เอฟ ห้า ที เอช เหมือนกัน modify โดยบริษัท Elbit เอฟ ห้า ที เอช เขาบอกไทยไทยไม่ใช่ Tiger เป็น Tigris ที เอช modify เพื่อประเทศไทยโดยเฉพาะ
ข้างล่างสุดๆอะมันจะลมจะเข้าไปเข้าไปอย่างนั้นแล้วมันจะตรวจจับเอาลมความเร็วของลม สมมติถ้ามันแบบสมมติความเร็วเหนือเสียงเว้ยมันจำได้ถ้าที่มันจำได้อะมันมันจะลงมาลงมาลงมาไปเรื่อย
ไอ้ไอ้เนี่ยเหรอไอ้ไอ้
ตรงนี้
ท่อเนี่ยเหรอ
ใช่มัน ลมมันจะเข้าไปแล้วก็มันจะวัดความเร็ว
เป็น targeting pod ไง
แล้วตัวแล้วตัวข้างๆคืออะไร ตัวปีกอะ AMRAAM ไทยไม่มี sidewinder เลยอะ
นี่ว่าวันนี้จะใช้เครื่องบินลำไหนบ้างมันต้องมีเครื่องบินสำรองด้วยนะเปิดขึ้นไม่ได้อะไรเงี้ยตอนนี้ตอนนี้กำลังประชุมช่างอีกใครยังไงใครทำอะไรบ้าง ตอนนี้ช่างประชุมกันก่อน
อะไรอะ
เครื่องบินบริพัตรนะรุ่นบริพัตร
ตัวแท่ง ตัวแท่งๆคืออะไรอะ
ที่มีชื่อเพราะว่าน่าจะไทยร่วมกับประเทศฝรั่งเศสช่วยกันสร้างมา
แท่งสีขาวคืออะไรอะ
น่าจะปัจจุบันน่าจะเหลืออยู่ประมาณไม่ไม่เกินสองสามลำในโลกแล้ว แต่ลำเนี้ยบินได้ด้วย
อะไรเนี่ยเก็บเกือบอะไรเนี่ย
เก็บ เอฟ โอ ดี เอฟ โอ ดี Check
คืออะไรเหรอ
Foreign Objective Damage คือพวกน็อตพวกเศษอะไรต่างๆเนี่ยถ้ามันกระเด็นเข้าไปในท่อหรือไปโดนล้อโดนอะไรมันพังใช่ไหมตอนเนี้ยพอเขาจะสตาร์ทเครื่องเดี๋ยวมันดูดเข้าเครื่องไป นี่เป็นของจีนเคยมาประเทศไทยแล้วทีหนึ่งที่ควบคุมทำให้ Air Traffic อะ Air Traffic นี่ สำหรับทหารนะเขาไม่ใช้ Air Traffic Control เขาใช้เรียกเครื่องเข้าเครื่องออก ใช้รถกันเนี้ยบอกเอา August First เข้ามาได้พออันนี้ไปก็บอก เอฟ ห้า เข้ามาได้ เป็นแถวอยู่นะ แล้วเขาจะเลี้ยวไปตามนั้นนี่คือแสดงอยู่การแสดงของเขาที่เครื่องเขาแล้วเขาก็จะเลี้ยวเข้าไป แต่ไม่เป๊ะเหมือน Thunderbird นะ Thunderbird มันเลี้ยวปุ๊บปุ๊บปุ๊บเดินเดินแล้วก็เลี้ยวใช่
ฮะ แต่นี่คือค่อยๆเลี้ยวค่อยๆเลี้ยว
Nothing but misery and loneliness under this ground, surrounded by skeletons that were lost and never found. Buried in complacency, but it's time for me to get out, and it's time to leave the dead things behind. I'm feeling my heartbeat now. I'm digging myself out of this graveyard, digging Myself out of this graveyard, a shovel in my hand, ready to stand again. Digging myself out, out of this graveyard. Looking back into this grave, I see just a pale, cold, lifeless version of me. But I'm finally out of this hole, reclaim my soul, filling all the vacancy with a new hope that I found. And it's time to leave the dead things behind. I'm feeling my heartbeat now. I'm digging myself out of this graveyard, digging myself out of this graveyard. A shovel in my hand, ready to stand again. Digging myself out, out of this graveyard. I'm ringing the bell, six feet further from hell. I'm ringing the bell, six feet further from hell. I'm digging myself out of this graveyard, digging myself out of this graveyard. A shovel in my hand, ready to stand again. Digging myself out of this graveyard.